สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ วอลเลย์บอลหญิงไทย ชนะเวียดนาม คว้าแชมป์ ซี วี ลีก 2024 สัปดาห์ 2 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซี วี ลีก ครั้งที่ 4 มีทีมชั้นนำของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ร่วมการแข่งขัน 4 ประเทศ ประกอบด้วยอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และไทย แข่งขันรวม 2 สัปดาห์ โดยประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ซี วี ลีก 2024 สนามที่ 2 ระหว่างวันที่ 9-11 สิงหาคม 2567 เกมนี้โค้ชยะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนยังจัดผู้เล่นตัวหลักลงสนามประกอบด้วย ชัชชุอร โมกศรี พิมพิชยา ก๊กรัมย์ อัชราพร คงยศ หัตถยาบรรลุงสุข ทัดดาวนึกแจ้ง กัปตันทีม พรพรรณ เกิดปราด และปิยนุช แป้นน้อย ตัวรับอิสระ เซตแรกทั้งสองทีมสู้กันสูสีสลับกันนำและไล่ตาม ขณะที่สาวไทยส่งนิชากรวันศุกร์และธนัชชาสุขสดลงมา และยังคงเล่นเกมรุกหัวเสาสลับบอลเร็วได้แน่นอนกว่าเอาชนะไป 25-22 ทีมไทยนำ 1-0 เซต เซต 2 ทีมไทยยังใช้ธนัชชาสุขสดลงเล่นต่อเนื่องเวียดนามขึ้นตบ 3 เมตรกลางเป็นแต้ม และยังได้ขึ้นตบหัวเสาแต่สุดท้ายไล่ทีมไทยไม่ทันแพ้ไป 17-25 ทีมไทยหนีออกไป 2-0 เซต เซต 3 เวียดนามแก้เกมกลับมาเปิดเกมรุกขึ้นนำ 16-9 ส่วนทีมไทยต้องแก้เกมส่งวิมลรัตน์ธนพันธ์และณัฐนิชาใจแสนแต่สุดท้ายไล่ไม่ทันแพ้ไป 19-25 เวียดนามไล่ตาม 1-2 เซต เซต 4 ลูกยางสาวไทยเร่งเครื่องเปิดเกมบุกตั้งแต่ต้นเกมทิ้งห่างเวียดนาม 6-0 จากนั้นเวียดนามไม่ยอมแพ้ขึ้นตบหัวเสาสลับบอลเร็วไล่ตาม 9-12 สุดท้ายทีมไทยยังรักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองเอาไว้ชนะไป 25-15 จบเกมวอลเลย์บอลหญิงไทยเอาชนะเวียดนาม 3-1 เซต 25-22 25-17 19-25 และ 25-15 คว้าแชมป์แบบไร้พ่าย ส่วนเวียดนามได้รองแชมป์ สรุปตารางคะแนนทีมไทยแข่ง 3 นัดชนะ 3 นัดรวดมี 9 แต้มเต็มส่วนเวียดนามชนะ 2 แพ้ 1 นัดมี 6 แต้มอันดับ 3 ฟิลิปปินส์ชนะ 1 แพ้ 2 นัดมี 2 แต้มและอันดับ 4 อินโดนีเซียแพ้ 3 นัดรวดมี 1 คะแนน ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ